อันาน,น,อน,อนาล,ลกซดด้อ,อนรักนนั้อนรักน้องเคยเห็นแบงหรือเปล่าแบงกูน่าแม่งโคตรเผาแต่โหราคามันยังแรงยิงนี่อยู่ข้าวยากละหมักแพงมีแบงคียวแบงม่วงและแบงแดงแ,แกลูชอบที่สุดคือแบงเท้าอากตถูกกูจะเอาไอ้ผู้ชายสไตล์แบงกูมีกันชช้อยู่เต็มแบงแพงเลยดีว่นาฬ มมมันนนนออไร่าีีกโลซิงเเแล้วเธออยางมีใจเาะวันนี้ผมจองแล้วนะอนากดให้มันพันเล่เยอรับรองไม่มีมา